เออขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เอ๊ะ ทำไมพี่กินขนมปังล่ะคะ ไม่มีเวลากินข้าวเหรอ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ไม่มีเวลาครับคือผมไม่มีเงินนะครับคือขนมปังนี่ก็ถุงละสิบบาทเองครับ
กินมื้อละถุงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับถุงนี้กินทั้งวันเลยครับคือผมทำงานที่นี่มาครึ่งปีแล้วอะครับแต่เขาไม่ยอมจ่ายเงินเดือนถ้าเขาไม่ยอมจ่ายเนี่ยผมก็ไม่มีเงินซื้อขนมปังแล้วอะครับผู้จัดการนิ้งผู้จัดการตามหาคุณเจอสักทีครับ
มาทำไมอีกอะบอกไปแล้วใช่ป่ะว่าไม่มีเงิน
ผู้จัดการครับคือผมหมดหนทางแล้วครับผมไม่มีเงินเลยครับ
แกไม่มีเงินมันก็เรื่องของแกปะรีบไสหัวแกออกไปซะก่อนที่ฉันจะเรียกรปภให้มันไล่แกออกไป
คุณมีสิทธิ์อะไรไล่เขา เขาทำงานมาครึ่งปีด้วยความยากลำบาก รีบจ่ายเงินให้เขาไปซะ
แล้วคุณเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยรีบไสหัวออกไปซะ
เขาไม่มีเงินจะกินข้าวนะคุณ คุณไม่สงสารเขาบ้างเหรอ
เป็นห่วงกันขนาดเนี้ยเป็นเมียมันเหรอแต่ก็ดูกระจอกหมอกกันดีนะ
ฉันเป็นประธานบริษัทนี้ รีบจ่ายเงินให้เขาไปซะ
อ๋อถ้าเธอเป็นประธานอะฉันก็เป็นผู้ว่าแล้วล่ะสิที่บ้านอะไม่มีกระจกเหรอหน้าตากระจอกขนาดเนี้ยเป็นแค่เมียเขาอะก็ถือว่าบุญมากพอแล้วนะรีบไสหัวออกไปซะฉันคุยกับแกนานเรารู้สึกแบบคลื่นไส้อะ
นี่คุณ ได้ รอฉันอยู่ตรงนี้นะ สกอยเดชเนะ
คุณเลขาหรือว่าคุณคือ
ใช่ ฉันเป็นประธานบริษัทเซอร์ไพรส์นี่ที่พี่เขามาทำงานที่กรุงเทพอ่ะก็เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ถ้ายังจะกล้าอมเงินเขาไว้อีก รีบใส่เงินเดือนแล้วไสหัวไปซะอ้อแล้วก็รอเจอที่โรงพักเลยนะ เพื่อเป็นการชดเชย ฉันจ่ายเงินเพิ่มให้คุณเดือนหนึ่งนะคะ ไปเข้าไปข้างในกันเถอะ ฉันจะเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อ